หากชาวนาต้องซื้อข้าวกินก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เวลาในขณะนี้ สิบสองนาฬิกาสามนาทีโดยประมาณ จากนี้ไปสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่เจ้า สวัสดีเจ้า ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตัน ปิ๊กมาพบกับรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบทนะเจ้า ปิ๊กมาอยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังเหมือนเช่นเคย กู้วันติดตั้งแต่เวลาตอนเที่ยงถึงเที่ยงเกิงนะเจ้า สิบสองนาฬิกาห้านาทีแผ่ว สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม นะเจ้า หรือว่าเอ่อเป็นเว็บไซต์ใหม่ของเราก็คือ เค ยู อาร์ แล้วก็ plus และ หกหนึ่งสอง ดอท คอม นะเจ้า เค ยู ก็คือย่อมาจากคำว่าเกษตรศาสตร์ University R ก็คือ Radio แล้วก็ plus แปลว่าบวกเนี่ยนะเจ้า เค ยู อาร์ แล้วก็ plus P L U S แล้วก็ หกหนึ่งสอง ดอท คอม นะเจ้า อ่านคำว่า curplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม นะเจ้า เป็นเว็บไซต์ใหม่ สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ส่วน Facebook Live และ YouTube ก็ค้นหาพิมพ์คำว่าสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่เหมือนเช่นเคยนะเจ้า ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกนะเจ้า ตอนนี้เราสายท่านอาจารย์ธวัช ทัพพิงแก ประธานศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ อยู่เป็นเพื่อนท่านฟังครอบครัวมก.กัน ตอนนี้ท่านอาจารย์มาแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้าท่านอาจารย์ธวัชเจ้า
ครับ สวัสดีครับ ครับเป็นสายโค้งครับ
เจ้า
อากาศดินฟ้าอากาศตอนนี้
ดินฟ้าอากาศกับเจ้า
ผม
ได้เจ้า
ครับผม
วันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศ ตั้งแต่เที่ยงวันนี้ถึงเที่ยงแห่งโพกนะเจ้า ทางภาคเหนือเฮาอากาศร้อนโดยทั่วไปเจ้าท่านอาจารย์ มีอากาศร้อนจัดหลายพื้นที่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ แผ่ว ยี่สิบเจ็ด องศา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด แผ่ว สี่สิบเอ็ด องศานะเจ้า ส่วนการคาดหมายพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า แห่มพูกวันที่สามแผ่ว ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไป มีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนลุ่ม ภาคตะวันออกและภาคใต้นะเจ้า ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม แถว ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ประเทศไทยตอนบนจะมีตึงพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น มีตึงฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแฮง มีฟ้าผ่า อาจจะมีบะเห็บตกบางพื้นที่โดย โดยเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ภาคตะวันออกและภาคอื่นๆก็จะได้รับผลกระทบโดยไปนะเจ้า จะได้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนทางภาคเหนือ ระวังในเรื่องของอากาศกันโดย ดูแลสุขภาพกันโดยช่วงกะช่วงนี้อากาศร้อนจัดนะเจ้า ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม แถว ยี่สิบห้า เมษายน ขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณภาคเหนือตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแฮง มะเห็บตก แล้วก็หลีกเลี่ยงกันอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้เก๊าไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง หรือป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรงโดย สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตผลผลิตทางการเกษตรไว้โดย ขอบคุณทีมงานกรมอุตุนิยมวิทยาเจ้าอาจารย์เจ้า
ครับ
มีตึงลมตึงฝนเจ้า
ก็อัน ตอนนี้ ตอนนี้ธรรมดานี่มันช่วงฝนปีใหม่นี่จะได้จะได้มันถ้าตามปกติมันก็ต้องมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกุเตอร์นี่วันที่เขาแห่พระสิงห์นะครับ
เจ้า
อ่าวันนั้นผมจะพอแห่ช่วงแห่นั่นก็จะมีฝนลงนะครับ ก็ อันการกำหนด อย่างตัวอย่างคงจะ ไอ้กำหนดการต่างๆในเรื่องประเพณีเรื่องอย่างตัวอย่างคงเอาดินฟ้าอากาศอย่างตัวอย่างนี้มาเกี่ยวข้องโดยสมัยก่อนเนาะแต่ว่าสมัยก่อนนี่อาจจะ แม่นยำแต่ว่า เอ่อตอนนี้ได้แต่นี่มันมีปัจจัย เอ่อที่มันแปรแปรเปลี่ยนไปนักนะครับก็เลย อาจจะผิดไปคงนะครับก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ฝนลงมาก็เรื่อง ฝุ่นเรื่อง อย่างในอากาศก็ ค่าก็ต่ำลงนักเลยนะครับแต่ก็ยังนักอยู่นะครับ ก็หายใจก็ถ้าจะดีขึ้นหน่อยนะครับแต่ว่าจะได้จะได้ตอนนี้จะไปทางใดก็ต้องใส่หน้ากากนะครับใส่ หน้ากากกันมันเชื้อโควิดเป็นหลักละ เราไม่ได้ไปคำนึงถึงว่ามันจะต้องเป็นฝุ่นผมอะไรนะแต่ว่าตอนนี้ที่สำคัญก็ คงจะเรื่องหน้ากากกันโควิดนะครับ โควิดตอนนี้บ้านเรานี้สถานการณ์ผมรู้สึกจะจะค่อนข้างดีขึ้นแต่ว่า แต่แน่เพราะตอนนี้ มันจะมี ข้างในนี่แท้ๆตอนนี้คงควบคุมกันได้ดีนะครับแต่ว่าตอนนี้มันจะมีลูกเมืองนอกเข้ามากันถึงนักนะครับเพราะว่า หมู่ที่เขาไปอยู่เมืองนอกตอนนี้ก็ถ้าจะอยู่กับไข้ม่วงละนะครับจะต้องพลิกมาละนะครับ ก็ จะได้ตอนพลิกมานี่ก็อาจจะมีไข่พลิกมาห้องนะครับ แล้วก็บางทีก็นั่งเรือบินมาลำเดียวกัน มีคนที่เป็นคนที่แบบเป็นก็ จะต้องเอาไปพักเอาไปคัดคัดแยกก่อนนะครับ ก็คงถ้าทำ ปฏิบัติได้ถูกต้องได้อย่างบนไข่ลบไข่อย่างต่ออย่างก็น่าจะ ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ครับตอนนี้ ในเรื่องโควิดนี่ก็น่าจะ เริ่มดีขึ้นหลายๆที่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างจีนเนี่ยนะฮะ ก็ เป็นกันว่ากัน เป็นแสนคนเลยนะครับแล้วก็ตายไป เยอะแยะเหมือนกันแล้วก็ รักษาหายกับรักษาหายไปเยอะแล้วก็ตอนนี้ แต่คนที่เป็นเพิ่มขึ้นกับส่วนใหญ่ก็ลูกเมืองนอกเข้าไป แต่ว่าคนที่ เป็นนี่ จำนวนคนตายคนเป็นอะไรอย่างต่างอย่างนี้ตอนนี้ทางจีนเนี่ยเพิ่งควบคุมได้ ค่อนข้างดีนะอย่างที่อื่นแต่ แต่ว่า จะเป็นญี่ปุ่นกาเป็นสิงคโปร์กาที่ใกล้ๆบ้านเรานี่นะฮะ ควบคุมถ้าจะ มันบอกให้ดีสักเท่าไหร่นะเป็นขึ้นนักขนาดเลยนะครับในช่วงนี้ทั้งญี่ปุ่นทั้งสิงคโปร์นะครับ แล้วก็ทาง อย่างทาง ไอ้ยุโรปนะครับหมู่อังกฤษหมู่ฝรั่งเศสหมู่เบลเยียมหมู่ อิตาลีหมู่สเปนหมู่อย่างนั้นก็ ค่อนข้างจะมีคนตายนักนะครับมีคนเป็นนักมีคนตายนัก แล้วก็ในอเมริกานี่ยิ่งดุเดือดนะตอนนี้ รัฐ ซึ่ง พยายามควบคุมบ่ให้คนออกมานอกบ้านแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีหมู่ ที่ออกมาลุงลัง พอสมควรนะฮะอาจจะเป็นสาเหตุที่เยี่ยให้มัน แพร่หลายอย่างออกไปเห็นก็ รู้สึกว่า บ้านเรานี่ใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูมาอย่างเชียงใหม่นี่เดี๋ยวนี้ก็คนที่ ยังค้างอยู่โรงพยาบาลก็มีเห็นกี่คนนะครับ การตายก็น้อยนะถ้าดูสัดส่วนอย่างตัวอย่างที่บ้านเรานี่ การดูแลของหมอนะครับค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าอัตรารอดของเราค่อนข้างสูงนะครับ ก็ได้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีข่าวดีออกมาในช่วงนี้โดยว่า ไอ้ตอนแรกที่ มีการ ทดสอบทดลองการฟ้าทลายโจรนะซึ่งเป็นสมุนไพร บ้านเราเนี่ยใช้กันมาเมินละนะใช้ในการ รักษาหวัดรักษาไข้อะไรอย่างเนี้ยนะครับ ก็ตอนแรกไอ้ตอนเริ่มโควิดใหม่ๆก็ มีคนพูดถึงว่ามันอาจจะใช้ได้มันอาจจะใช้มาได้อะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ คนหนึ่งว่าใช้ได้คนหนึ่งว่าใช้มาได้ยังถกเถียงกันในช่วงตอนเดือนมกราเดือนอะไรอย่างตอนที่โควิดเข้ามาใหม่ๆแต่ว่าตอนนี้ก็มีการทดสอบมีการทดลองใช้ได้นะครับมีการสรุป จากทาง จากจากหมอนะที่เป็น ในโทรทัศน์ขึ้นออกมาว่าเออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อย่างน้อยๆนะตอนนี้ก็ สามารถที่จะมาใช้กับ ไอ้ที่ ติดว่าที่เป็นนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ที่จะรอกันแต่แต่ว่าว่าก็คงจะรอวัคซีนรออย่างที่ จะพัฒนาซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาดำเนินอยู่นะครับ นอกจากฟ้าทะลายโจรจะเข้าใจว่าใน ในบรรดากลุ่มสมุนไพรในบ้านเราแท้ๆนี่นะครับ มันก็จะมีเห็นนักเนี่ยที่ยังไม่ได้เอามาใช้เป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่า ใน อย่างในไอ้บันทึกในใบคอยในลานอย่างนะที่บันทึกกันมาแล้วก็ไผ่ที่ ถ่ายทอดหมู่ที่เป็นหมอเมืองทั้งหลายก็จะมีตำรับยาหลายๆอย่างนะครับซึ่ง ก็ มันก็ น่าสนใจหลายอย่างซึ่งสมัยก่อนเป็นวัดเป็นค่ายเป็นอะไรอย่างเนี้ยเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาใช้กัน อยู่รอดมาได้ ว่ากันเป็นหลายร้อยปีนะครับแต่มันมีบันทึกมีอย่างกันมาเยอะแยะเลยก็เป็น หมู่ เนี่ยอย่างน้อยๆเดี๋ยวนี้นะเท่าที่หัน รายงานนะจากจีนนะฮะในช่วงที่เป็นควบคุม โควิดที่ระบาดมาจากเมืองอู่ฮั่นอย่างที่จีนนะครับ ก็หลักๆแล้วส่วนใหญ่นะที่จีนนี่ก็ อาการที่บ่ฮ้ายบ่ดีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ สมุนไพรเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ ก็รักษาหายกันนักเลยนะครับสำหรับไอ้สมุนไพรจีน ก็มีการทดสอบการสมุนไพรว่ากันเกือบร้อยชนิดนะครับ ก็ ในบรรดาที่เท่าที่อ่านจากรายงานที่ ขึ้นรายงานออกมาก็มันก็จะมีสมุนไพรที่เอามาเป็น ยาต้มนะครับ เอามาให้คนที่ ติดเชื้อนะครับ เอ่อเอามาไอ้ผู้คนติดเชื้อนี่ก็ เอามารักษาคนบาให้บดีที่ยังอาการหนักทุกใดนะครับ ก็จะมีหมู่สมุนไพร ในรายชื่อนั้นเท่าที่ดูแล้ว มีสมุนไพรทางบ้านเราเนี่ยอย่างน้อยๆก็เป็นซาวอย่างขึ้นไปนะเท่าเท่าที่ผมรู้จักอย่างรู้จักซาวกว่าอย่างนะครับ มีผักไทยผักข้าวตองหมูเสือหมูผักกับลาบเนี่ยเป็นหลักเลยอันหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ จะมีอย่างที่มันขมๆทั้งหลายนะครับตอนนี้มี อ่าอย่างว่าไอ้ฟ้าทลายโจรนะครับ มีจุ่มเจลิงอย่างนี้นะครับหมูพวกนี้ขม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 แบบดูเดือดเลยนะฮะ ก็หมูนี้ก็รู้สึกจะ ใช้ ในการรักษาหมูที่ติดเชื้อมอกบาให้บดีอย่างนี้นะที่ เอาไปคัดกรองเอาไปอย่างนะครับ แล้วก็ในจีแต้ๆในอาการหนักๆแต้ๆเนี่ยฮะ ก็จะ ต้อง ใช้หมูเครื่องช่วยหายใจแล้วก็ใช้ยาฆ่าไวรัสนะครับ หลักๆแล้วก็เดิมแต้ๆก็มันจะมียาฆ่าไวรัส หลายอันนะที่มีใช้กันอยู่นะครับ แต่ว่า อันตอนตอนไอ้ระยะที่ เชื้อมาใหม่ๆนี่ส่วนใหญ่ยาหมู่นี้ก็เตรียมไว้กับมันนักทุกใดนะครับ มันก็จะมียาที่ ใช้รักษาเริมรักษาเอดส์ รักษาอย่างมาก่อนซึ่งซึ่งมันก็มีจำนวนจำกัดอยู่นะครับ แล้วก่อนในระยะหลังๆนี่ก็ ปรากฏว่า หมอเพิ่งก็ ค้นพบว่า ส่วนใหญ่คนที่ตายจากไอ้โควิดเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ใช่ตายเพราะว่าไอ้เชื้อไวรัสโดยตรงแต่ว่า สาเหตุตั้งเก้ามันในแท้ก็คือเชื้อไวรัสนะครับแต่ว่าไวรัสเนี่ยมันจะไป แพร่กระจายอยู่ใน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 เซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยนะครับ เอ่อมันก็ไป กระตุ้นผู้กลไกป้องกันตัวของเราเนี่ยนะครับ มันสร้างหมู่ เอ่อหมู่ อย่างหมู่น้ำเหลืองหมู่ เลือดหมู่อะไรอย่างต่างๆเนี่ยออกมาเพื่อเพื่อที่จะต่อต้านต่อจับทำให้ส่วนที่ เอ่อมันไวรัสเข้าไปเนี่ยอักเสบเพื่อที่จะกันหรือมันแพร่กระจายต่อไปอย่างนี้นะครับแต่ว่า พอดีไอ้เชื้อไวรัสเนี่ยมันแพร่กระจายบ่อยดังนั้นมันมันก็จะไปกระตุ้นให้ ไอ้หมู่การสร้างนะการสร้างหมู่น้ำเหลืองหมู่ หมู่ไอ้สารที่จะมาป้องกันตัวเก่าเนี่ยออกมานักเกินมันก็จะเยี่ยงให้เซลล์มันอักเสบนะครับมันอักเสบมันฆ่าตัวตายนะมันจะมีกระบวนการป้องกันตัวเก่าของเราเองเนี่ยนะครับ เพราะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่ตายเนี่ยตายเพราะว่า กลไกป้องกันตัวของเราเนี่ยมัน มันเอ่อมันมีอาการหนักลงไปมันมันออกมาหนักลงไปนะครับ ดังนั้น หลักๆและตอนหลังเนี่ยการที่จะรักษาคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ ยาที่ ไป ช่วยชะลอแบบนี้ แบบเงินทางร่างกายเราไปสร้าง หมู่สารต่อต้านไวรัสมันมันออกมาหนักเกินไปนะ ไอ้ไอ้ตัวที่ซึ่งเขาว่าพายุ ไซโตไซน์นะซึ่งเขาว่า cytokine storm syndrome อย่างนี้นะครับเป็นอาการที่ร่างกายเขาเนี่ยมันต่อต้านเชื้อรุนแรงเกินไปนะครับ มันก็ทำให้เซลล์ของตัวเก่าเนี่ยเสียหายอักเสบเสียหายฆ่าตัวตายก็เป็นอย่างในลักษณะนั้นนะครับ ก็ ก็มีการ ไปใช้ยาที่ ที่ใช้กับหมู่ที่ยังเป็นโรคพุ่มพวงแต่ว่าเป็นหมู่รูมารูมาตอยเองเนี่ยนะครับ ซึ่ง มันก็จะมียา ที่รู้จักกันตัวหนึ่งที่รู้จักกัน อย่างดีนะฮะมันก็คงจะเป็นหมู่ หมู่ยาประเภทยาควีนนะฮะเป็น หมู่ไอ คลอโรควีนอย่างที่สมัยก่อนเวลาเราจะไปเข้าแค่ เข้าแต่ว่าไปที่ที่มีมาลาเรียเนี่ยเขาจะกิน เป็นยากัดมาลาเรียนะฮะแต่ว่า มาลาเรียเดี๋ยวนี้มันจะหมดไปละมันจะมีบางที่ไปได้ดังนั้นยาก่อนแต่งขึ้นมาแบบนักขึ้นไปแต่ว่า แหล่งที่ผลิตนักที่สุดเนี่ยมันก็คือ อินเดียนะอินเดียนี่เป็นผู้ผลิต ไอ้ ไอ้คอไอ้คลอโรควีนซัลเฟตคลอโรควีนฟอสเฟตอะไรอย่างเนี้ย แหล่งใหญ่ที่สุดนะครับ ก็มีรายงานจากสื่อท่านนะก็จะใช้ หมู่เนี้ยหมู่ยาสเตียรอยด์บางตัวนะอย่างหมู่ หมู่สเตียรอยด์บางตัวที่ใช้ในโรคพุ่มพวงใน โรคภูมิแพ้ตัวเก่าเนี่ยนะครับโรคไอ้ รูมาตอยด์เองเนี่ยนะเข้ามา ควบคุมก็ควบคุมได้ก็รอดนะถ้าควบคุมมาได้ก็บ่รอดอย่างนี้นะครับก็จะมีตายไปพ้งอย่างในลักษณะนั้นนะครับ แต่ว่าก็จะมีการใช้หมู่ยาในกลุ่มเนี้ย บางทีการอักเสบเนี่ยบางทีมันก็จะมีเชื้อ แบคทีเรียเชื้ออย่างเข้าไปสู่โดยมันก็จะมี การใช้ยาเป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่ขิงเข้าไปร่วมกับทาง ไอ้ไอ้คลอโรควีนไอ้ซัลเฟตเนี่ยนะ ครับก็
เจ้า
อันนี้อันนี้ก็มี
<laughs> เจ้าอาจารย์เจ้า
ก็มีการ
มันแน่ใจว่าสายนี่เข้ารายการก่อนนะอาจารย์เจ้า
ครับก็มีการ
ขออนุญาตทับสายสวัสดีเจ้า
ฮัลโหลแม่
ครับสวัสดีครับครับว่าไหนครับ
อืมโทรมาผิดแน่เลยนะเจ้าสุมาเตอร์
ครับ ครับ
<laughs> อาจารย์เจ้า
อาจจะคาดว่า ว่ากันต่อกันแล้วกันนะครับ
เจ้าตกลงสมุนไพรมีหลากหลายอีนอฟ้าทะลายโจรเนาะ
ครับ
เจ้า
แล้วก็เนี่ยยังตอนนี้แท้ๆเนี่ยยังที่อเมริกาแท้ๆนี่ก็ มันยาหมู่ที่ใช้ ในไวรัสหลายตัวนะฮะที่ มันยัง ทางอเมริกาได้แต้มประสบการณ์แต่ว่าการทดลองที่มันเป็นระบบที่ยอมรับได้อย่างของอเมริกามันก็ยังแบบแบบเรียบร้อยนะ ก็ อ้างถึงไอ้งานทดลองที่อื่นก็แบบแบบให้ยอมรับแท้ๆนะครับ แต่ว่าทาง พอมีทางเลือกอย่างแท้ๆนี่ก็ ลองนอกมาให้แบบนี้นี่ก็ใช้ได้อย่างนี้นะฮะทาง อเมริกาก็เลยบอกว่าเออ ใช้ใช้คลอโรควีนใช้ยาที่ใช้รักษามาลาเรียเก่าเนี่ยนะ มาใช้นะครับ ทางแขกทางอินเดียนี่ก็ตอนแรกนี่ก็ ไม่ยอมขายนะบอกว่าห้ามบอกให้ขายออกไปนอกประเทศนะแต่พอตอนหลังนี่ก็รู้สึกว่าทางอเมริกาเจรจาซื้อ ตอนนี้อินเดียนี่ก็เป็น เป็นไอ้โรคเป็นไอ้โควิดกันนี่ก็ หนักขึ้นนะครับหนักขึ้นตอนนี้ยายาที่ถูกเก่าจะใช้นี่ก็รู้สึกจะมีปัญหานะฮะ ทางอเมริกา ซื้อไปนะฮะ ก็คน ถ้าจะได้สตังค์แต่ว่าคนในประเทศก็จะเดือดร้อนหน่อยนะฮะถ้าจะวิยาก็ยากว่าจะแต่งได้ก็อาจจะต้องใช้เวลานะครับกว่าจะไปเจาะวัตถุดิบต่างๆอย่างเพราะว่าการเตรียมพร้อมในช่วงแรกแท้ๆเนี่ยมันมันแบบแบบตันนะครับ แม้ว่าจะรู้ว่าอันนั้นใช้ได้อันนี้ใช้ได้นะฮะมันจำนวนมันนักนะครับมันก็เลยรุงรังน้อยนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าการใช้ไอ้คลอโรควีน ที่ในอเมริกาเองนี่นะครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่หมอ ที่จะรักษานี่เขาก็บอกให้บอกให้อาละตัวนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ลองเป็นแต่เป็นว่ากลัวว่าจะมีผลข้างเคียงจะไปอย่างหลายอย่างนะก็เลยแต่นี่คนอเมริกานี่ก็เลย ตายค่อนข้างนักติดค่อนข้างนักนะรักษาอะไรอย่างกัน อาจจะว่า มันหลายๆอย่างนะในอเมริกาเองเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยพร้อม สักเท่าใดเพราะว่าการเจ็บป่วยการอะไรอย่างก็ยังแต่ก่อนนั้นก็จะมี นิดหน่อยนะฮะแต่ว่าพอโรคระบาดในลักษณะนี้แจ้งก็เลยตันมุ้งเดี๋ยวนี้ก็การระบาดในอเมริกานี่ค่อนข้าง ค่อนข้าง ใหญ่โตเลยนะครับแล้วก็คืออยู่กับบ้านตอนนี้ก็ยังมีคน อยู่กันไป ได้บหลายวันก็อึดอัดเพราะเคยอยู่แบบอิสระเสรีนะออกมา ลุงลังหลายเป็นเป็นหลายเมืองนะครับก็อาจจะเนี่ยคือที่นั่นการระบาดหนักขึ้นไปกว่าที่อื่นนะครับ แต่ที่ดูแล้วเรียบร้อยแล้วก็โอ้ ใช่จะรุนแรงแต่ว่าบ้านเรานี่ดีขนาดนะครับ
เจ้า
ที่สามารถที่จะควบคุมมันอย่างกันได้ฟังกันรู้เรื่องพูดกันรู้เรื่องนะครับ
แม่นเจ้า
แล้วก็ อย่างหมอเพิ่งขอร้องมาที่จริงก็น่าจะหันใจหมู่หมอหมู่พยาบาลนะครับเพราะว่าเพิ่งก็ทำงานหนักแล้วก็เสี่ยงที่จะติดโรคจากคนไข้โดยนะครับ ดังนั้นตอนนี้หมอเพิ่งมาจะได้นะครับเพิ่นมาจะได้ก็ขอยึดมือตัวเพิ่นก็ถ้าจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับเห็นสักวางก็คงน่าจะผ่อนผ่อนคลายได้นะครับ
เจ้า
ตอนนี้จะมีปัญหาอย่างเดียวก็คือที่จะติดลูกเมืองนอกมานะครับอันนั้นอาจจะ อาจจะมีคนที่เป็นติดมาโดยนะแล้วก็ นึก นึกง่ายๆนะตอนนี้นะอย่างที่นั่งเครื่องบินมาการนั่งและแต่นั่งรถมาด้วยกันอย่างนี้นะครับ เป็นสักคนเนี่ยนะมันก็มีโอกาสที่จะติดทั้งเพราะว่าเต้าที่หันนะ มีโอกาสที่จะเป็นมาตั้งลำลำลำเครื่องบินเนี่ยนะครับลำเรือแต่ว่า ลำรถที่จะมาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสติดกันทั้งทั้งทั้งหมดนะครับ แต่ว่าหมู่ที่จะ มีภูมิต้านทานกันมีอย่างนี้ อาจารย์ก็คงจะจะรอดอยู่คงแต่อย่างในลักษณะนั้นนะครับ
อืมเจ้า
แล้วก็วิธีการที่เป็นทำเดี๋ยวนี้น่าจะโอเคแล้วนะครับคือเอาไป กักไว้สักสิบสี่วันแล้วก็ค่อยค่อย เช็คออกมาว่ามีไข่เป็นมีไข่บ่เป็นไข่บ่เป็นเดี๋ยวปล่อยออกมาไข่เป็นเอาไปรักษาเพิ่มเข้าท่าดีเหมือนกันนะครับ
เจ้า มาตรการของรัฐเนาะใช้เหมือนของท่านอาจารย์ธวัชพิงแกก็คือขับอยู่บ้านนะเจ้าบ้านเดินทางไป
ครับ
ประเทศต่างๆเนี่ยเจ้าเพราะนั้นก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะเจ้านี่รัฐบาลเพิ่งก็คือนโยบายมาตรการที่ออกมาเนาะส่วนของกรมอนามัยนี่ก็ ท่านอธิบดีกรมอนามัยก็บอกว่าอยู่บ้านอยู่ห่างอยู่รอดอย่างน้อยเดียวอยู่อู้กันก็ห่างกันไปก่อนดีเนาะอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร หนึ่งถึงสอง วานะเจ้าอันนี้ก็ลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือว่าโรคโควิด สิบเก้า ได้นะเจ้าเป็นติดต่อกันทางระบบทางเดินหายใจเรื่องของเรื่องของน้ำมูกน้ำลายเสมหะต่างๆกันตัวนะเจ้าอันนี้ก็ตอนนี้ก็คือข่าวดีที่ท่านอาจารย์เล่าฟังเป็นงานวิจัยฟ้าทลายโจรก็กลายเป็นสุดยอดนะเจ้าตอนนี้คนก็แห่ไปซื้อกันเอียอาจารย์ก็สามารถจะป้องกันไวรัสไม่ให้เข้าเซลล์ลดการแบ่งตัวของไวรัสภายในเซลล์เพิ่มภูมิต้านทานในการต่อสู้กับไวรัสลดการอักเสบที่ปอดจากการติดเชื้อตอนนี้ก็มีฟ้าทลายโจรในรูปของแคปซูลซึ่งทางเภสัชกรดรสุภาพรปิติพรประธานยุทธศาสตร์ด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเปิ้นก็พยายามสนับสนุนให้เกษตรกรหรือประชาชนเฮาเปิ้งตัวเก่าโดยการนำเอาสมุนไพรภูมิปัญญาไทยมาใจกันนักขึ้นโดยแม่กับเจ้าอาจารย์เจ้า ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ
ครับ อันนี้เป็นข่าวดีขนาดเลยนะครับเพราะว่า
เจ้า
ช่วงนี้แท้ๆเนี่ยนะ เอ่อถ้ามีฟ้าทลายโจรนี่ก็เข้าท่านะครับเพราะว่าเท่าที่ดูนี่กว่าจะพัฒนา เอ่อวัคซีนขึ้นมาเนี่ยรู้สึกจะใช้ระยะเวลาเห็นเมินอยู่นะครับ
เจ้า
อ่าแล้วก็ อย่างน้อยๆเนี่ยมีฟ้าทลายโจรไว้นี่ก็โอเคแล้วนะครับ
เจ้าก็เป็นงานวิจัยที่เปิดนี้ออกมาละ ตอนนี้มีฟ้าทะลายโจรในรูปของแคปซูลตัวนะจ๊ะโรงยาเจ้าพระยาอภัยภูเบศรก็ถือว่าเป็นทางเลือกเนาะให้ประชาชนมาใช้ยาแพทย์แผนไทยนะจ๊ะแผนโบราณที่มีการรับรองการขึ้นทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะตอนนี้อาจารย์ ที่ศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบทศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่เราก็ยังมีงานวิจัยเกี่ยวกับ เห็ดต่างๆอยู่แม่งกระเจ้ารวมถึงพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้กันให้รู้รายละเอียดเพิ่มเติมมาสามารถจะติดต่อท่านอาจารย์ธวัช ทับพิงแกก็ได้ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดแปดสี่ สองเก้าห้าสองนะเจ้าศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดแปดสี่ สองเก้าห้าสองท่านอาจารย์ธวัช ทับพิงแกนะเจ้าตอนนี้ก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับเห็ดหลากหลายชนิดรวมถึงเห็ดถั่งเช่าและผลิตภัณฑ์จากเห็ดเตยนะเจ้าตอนนี้มีการพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเตยแม่นกับเจ้าอาจารย์เจ้า
ครับครับก็ไอในกรณีถั่งเช่านะเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ออกมาในรูปหลายแบบนะเป็นแคปซูลเป็นชาชง เอ่อก็ อย่างน้อยๆนี่นะเอ่อในเรื่องที่ จะอู้ไปถึงในการเอาไปใช้ฮักสงรักษานี่เอาเอามาเจ้หมอนะคงจะ
เจ้า
จะจะมาอู้ถึงนะครับ
เจ้า
เราก็คงถึงว่าในลักษณะที่กินกัน ในลักษณะอย่างเนี้ยเพื่อ ช่วยให้ภูมิคุ้มกันเราดีขึ้น อย่างเนี้ยนะฮะมันก็จะมีการวิจัยงานอย่างนี้อู้อยู่แล้วก็อันนี้เขาพออู้ได้นะครับ
เจ้า เจ้าเอาเป็นว่าเวลาวันนี้เราก็เสี่ยงเหี่ยพอดีเนาะให้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับงานวิจัยเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆก็ติดต่อท่านอาจารย์ธวัช ทับพิงแกประธานศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบทศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ สอง เก้า ห้า สองวันนี้เวลาของรายการวิทยาลัยเพื่อชนบทกู้วันติดเตี้ยงถึงเตี้ยงเกิงทางสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกก็เสี่ยงพอดีขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมท่านอาจารย์ธวัช ทับพิงแกข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์คุณสหภาพเกษมสุขควบคุมเสียงนำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนวันอาทิตย์หน้า สิบสองนาฬิกาห้านาทีปะกันได้วิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกสวัสดีเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
ครับขอบคุณครับ
ใจพืชสมุนไพร